สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของไตวายใน ไอ ซี ยู นะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอ ซี ยู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ไอ ซี ยู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของไตวายที่เกิดขึ้นใน ไอ ซี ยู นะครับ หลายคนที่เคยมานอนโรงพยาบาลหรือ ไอ ซี ยู เนี่ย จะมีภาวะไตวายเกิดขึ้นนะครับ แล้วบางทีเราก็ไม่ได้สนใจมันนะครับคราวนี้พอเจ็บป่วยหนักกลับมาโรงพยาบาลอีกทีเนี่ยแย่แล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาพูดให้ฟังว่าถ้าคุณหมอแจ้งว่ามีไตวายเกิดขึ้นเนี่ยมันสำคัญอย่างไรแล้วมันต้องระวังอะไรบ้างนะครับ ข้อมูลก็ได้มาจากเรื่องของ วารสารการแพทย์ลง Intensive Care Medicine ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับว่ามันเป็นอย่างไรครับ คำว่าไตวายเฉียบพลันเนี่ยได้ภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะใช้คำใหม่นะครับ เรียกว่า acute kidney injury หรือคำย่อภาษาอังกฤษคือ เอ เค ไอ นะครับ ซึ่งเป็นภาวะที่ไตเนี่ยทำงานไม่ได้กระทันหันนะครับ อาจจะเช่นปัสสาวะไม่ออกเลย มีของเสียคั่งนะครับ พวกนี้ก็คือเรียกว่าภาวะไตวายที่เกิดขึ้นนะครับ เราสามารถพบได้บ่อยๆนะครับ ในผู้ป่วยที่มานอนโรงพยาบาลหรือนอน ไอ ซี ยู นะครับ คราวนี้คุณหมอเนี่ยก็จะให้การรักษาไตไปใช่ไหมครับเขาก็เลยมีการศึกษาไปติดตามดูซิว่า เอ๊ะ พอคุณหมอให้การรักษาไตที่มันมีการ การทำงานแย่ลงเนี่ย ระหว่างที่นอนในโรงพยาบาลเนี่ย หลังจากนั้นติดตามไปแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คือ ก็คือเป็นตามภาพเลยนะครับ พอเกิดภาวะไตวายฉับพลันขึ้น เอ เค ไอ ใช่ไหมครับ ก็จะมีส่วนที่หายดีนะครับ หายดีก็คืออันบนสุดเลยกลับมาปกติ กลุ่มนี้ไม่มีอะไร อีกกลุ่มนึงเนี่ยเหมือนจะหายดีนะครับแต่จริงๆแล้วการกรองของไตเนี่ยลดลงแบบถาวรไปแล้วนะครับ เพราะว่าไตเนี่ยมันบาดเจ็บไปนะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งเลยที่มาทางลูกศรสีแดงตามภาพนะครับ พวกนี้เนี่ย ไตมันก็ฟื้นนะครับ แต่ว่ามันฟื้นเนี่ยมันฟื้นไม่ได้ดีมากนะครับ พอมันฟื้นไม่ดีเนี่ยปัญหาก็คือว่ากลุ่มนี้จะกลายเป็นโรคไตเรื้อรังไปเลยนะครับ หรือบางคนต้องกลายเป็นผู้ป่วยฟอกไตตลอดไปหลังจากที่เจ็บป่วยครั้งนี้นะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ถ้าเรามีไตวายเกิดขึ้นนะครับ เวลาเราเจ็บป่วยหนัก เพราะนั้นการที่มันจะเป็นแบบไหนเนี่ยมันคงขึ้นอยู่กับทั้งอายุโรคประจำตัวความรุนแรงของการบาดเจ็บของไตด้วยนะครับ แล้วก็สาเหตุที่ทำให้ไตเสื่อมเนี่ยมันแก้ได้ไหมนะครับ บางคนเนี่ยพอรักษาไปแล้วคุณหมอแจ้งว่ามีไตวายนะรักษาไปแล้วค่าไตกลับมาปกตินะครับ เราคิดว่าเอ้ยเราโอ้ยงั้นก็หายดีแล้วนี่ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่จริงๆแล้วการที่ตัวเลขค่าไตเนี่ยที่เราเจาะครีเอตินินออกมาเนี่ยนะครับ ถึงแม้ตัวเลขกลับมาเท่าเดิมเนี่ยในบางคนเนี่ยมันไม่ได้กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันมีการกรองเนี่ยที่มันเสียไป เพียงแต่การเจาะเลือดดูค่าครีเอตินินเนี่ยมันอาจจะบอกไม่ได้ละเอียดถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าการศึกษาเนี่ยเขาพบว่าเออไตมันมีส่วนที่มันเสียไปแล้วนะเวลามันบาดเจ็บทีนึงมันก็จะเสียไปส่วนหนึ่งนะครับ ให้คิดภาพเหมือนกับว่าเรามีรถยนต์นะครับ เวลามีรถยนต์เนี่ยเราก็ต้องมีล้อสำรองใช่ไหมครับ สมมุติเราขับขับรถไปเนี่ยเกิดยางแตกขึ้นมาล้อหนึ่ง เราก็มีล้อสำรองมาเปลี่ยนใช่ไหมครับ ไตก็เหมือนกัน เวลาที่มันถูกใช้งานไปแล้ววันหนึ่งมันเสียหายเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะมีการซ่อมแซมตัวเองนะครับ เอาสิ่งที่มันมีสำรองเนี่ยมาใช้งานนะครับ คราวนี้เนี่ยการที่มันบาดเจ็บหนักไปแล้วนะ มันก็เหมือนรถยนต์ที่ขาดล้ออะไหล่ไปแล้วนะครับ มันไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามันมีการบาดเจ็บซ้ำซ้อนขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่งเนี่ย มันพร้อมจะแย่ลงเลยนะครับ เพราะกำลังสำรองของไตเนี่ยมันหายไปนะครับ พอเขาไปติดตามคนกลุ่มนี้เขาพบว่ามันมีความเสี่ยงสำคัญที่ซ่อนอยู่นะครับ คนที่เคยไตวายใน ไอซียู เนี่ยพบว่าเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นโรคไตเรื้อรังมากขึ้น ความเสี่ยงของโรคหัวใจมากขึ้น แล้วก็มีความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองมากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งก็แสดงว่า เอ้ย ถ้าเกิดเราเคยมานอนโรงพยาบาลแล้วคุณหมอแจ้งว่าไตวายเนี่ย อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยบอกถึงอนาคตว่าเรามีโอกาสที่จะไตเสื่อมหัวใจและสมองแย่ลงได้นะครับ ถามว่าตอนที่รักษาในโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอจะพยายามอยู่แล้วนะครับในการที่ป้องกันไม่ให้ไตบาดเจ็บมากขึ้น ซึ่งคุณหมอก็จะดูยานะครับ ยาที่ให้การรักษาเราเนี่ยก็ต้องปรับตามขนาดการทำงานของไตใช่ไหมครับ พวกยาฆ่าเชื้อ ยาแก้ปวด ยาให้นอนหลับใน ไอซียู ยาความดันต่างๆ บางตัวต้องหลีกเลี่ยง บางตัวต้องงดขณะที่ไตวายนะครับ ตรงนี้คุณหมอก็จะช่วยดูให้อยู่แล้วนะครับ รวมทั้งการให้สารน้ำด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยการให้สารน้ำเนี่ยให้มากเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ให้น้อยเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ และถ้าให้ผิดชนิดบางครั้งก็อาจจะมีผลต่อไตได้นะครับ ตรงนี้คุณหมอก็จะพยายามเลือกสารน้ำที่มีผลต่อไตที่น้อยที่สุดนะครับ รวมทั้งก็คอยต้องระมัดระวังว่าถ้าไตมันบาดเจ็บมากนะครับ ก็อาจจะต้องให้การบำบัดทดแทนไตในตอนที่นอนโรงพยาบาลนะ แล้วก็ดูว่าไตจะฟื้นไหมนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นการรักษาสำคัญของคนไข้ที่มีปัญหาไตวายที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลนะครับ แต่คราวนี้พอเราต้องกลับบ้านเนี่ยเราจะดูแลอย่างไรต่อละ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะ อย่างแรกเลยเราต้องถามคุณหมอนะครับว่าที่มานอนโรงพยาบาลครั้งนี้เนี่ยเรามีไตวายไหม คำถามนี้เนี่ยปกติเราไม่เคยถามเนอะ บางทีคุณหมอเขาเห็นว่า เอ๊ะ ดูไตขึ้นนิดนึงกลับมาปกติ คุณหมอก็อาจจะลืมบอกนะครับ ซึ่งคำถามนี้สำคัญ ถ้าคุณหมอเคยบอกหรือเราถามแล้วคุณหมอว่าใช่เรามีไตวายนะ แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว อันนี้แสดงว่าเราต้องระวังเรื่องไตมากๆเลยนะครับ เราอาจจะต้องมีการตรวจติดตามค่าไตหลังที่เราออกจากโรงพยาบาลไปแล้วนะ ต้องมาตามนัด อย่าขาดนัดนะครับ ถ้าใครมีโรคประจำตัวเบาหวานความดันพวกนี้ก็ต้องกินยาแล้วมาตามนัด เพราะคุณหมอเนี่ยก็อาจจะมีการตรวจค่าไตเป็นระยะดูว่าไตของเราเนี่ย มันดีจริงๆไหมหรือว่ามันมีส่วนที่มันแย่ลงไปแล้วนะครับ และสุดท้ายก็คือต้องปรึกษา คุณหมอหรือเภสัชกรนะครับ เวลาที่เราจะไปซื้อยาทานเองนะครับ หรือใช้ยาบางชนิด โดยเฉพาะยาแก้ปวดลดไข้แบบแดงนะครับ พวกนี้มีผลทำให้ไตเสื่อมได้นะครับ ต้องระวังมากๆเลย ใครที่ชอบซื้อยากินเองเนี่ย หรือบางคนไปใช้ยาเสพติดเนี่ย บอกเลยว่าส่วนใหญ่มักจะมาด้วยไตวายนะครับ อันนี้ต้องระวังมากๆเลยนะ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยปรากฏว่าผู้ป่วยเนี่ยเขาไปทำการศึกษามานะครับ เขาพบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองเคยไตวายตอนที่นอน ไอซียู นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยคุณหมออาจจะไม่ได้บอกด้วยนะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ตัวเลยว่าไตมันวาย เพราะก็เห็นว่าคุณหมอก็มารักษาเนอะฉี่ก็ออกดี คุณหมอก็บอกไม่มีอะไรน่ากังวล ผลเลือดดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะมีค่าไตเนี่ยที่มันผิดปกติขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะซึ่งจากข้อมูล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้เลยนะครับว่ามีโรคไตวายเกิดขึ้นขณะที่เรานอนโรงพยาบาลนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่คุณหมอควรจะแจ้งให้ผู้ป่วยทราบ แล้วก็ผู้ป่วยเนี่ยจะต้องทราบด้วยว่าเราเคยไตวายนะ ซึ่งโดยสรุปแล้วคนที่เคยไตวายเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงของการมีโรคไตเรื้อรัง เป็นโรคหัวใจและโรคสมองใช่ไหมครับ รวมทั้งเราต้องดูแลตนเองคอยระวังการใช้ยานะครับ แล้วก็มาตามนัดสม่ำเสมอเพื่อคอยปกป้องของไตเราเนี่ยให้มันใช้งานได้นานที่สุด ไม่ให้ไตเนี่ยมันวายก่อนกำหนด แล้วก็ต้องมาฟอกไตเรื้อรังใช่ไหมครับ ครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความรู้และสุขภาพที่ดีนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ